สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาไปพบกับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองจากค่าย Isuzu นั่นก็คือ Isuzu MPV 2025 รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่มาแรงสุดๆ ในปีนี้ Isuzu MPV 2025 ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการความกว้างขวางสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง โดยยังคงเอกลักษณ์ของ Isuzu ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูบึกบึน แข็งแรงหรือเครื่องยนต์ที่ทนทานใช้งานได้ยาวนาน เริ่มจากภายนอกกันก่อน Isuzu MPV 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยและเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม พร้อมไฟหน้าเลดแบบ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมดุดันเสริมความรู้สึกมั่นใจในทุกมุมมอง ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้เส้นสายดูพลิ้วไหว เพิ่มความลื่นไหลให้กับดีไซน์โดยรวม และท้ายรถก็มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่ยาวเต็มฝาท้ายทำให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น ขนาดของตัวรถถือว่าใหญ่พอสมควรรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่ง โดยเบาะนั่งแถวที่ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกลหรือมีของเยอะ ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กัน Isuzu MPV 2025 ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหรา พรีเมียมด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงแบบเต็มอารมณ์ ด้านเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและเครื่องยนต์เบนซิน โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่เป็นไฮไลท์ของปีนี้ ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และลดการปล่อย CO2 ซึ่งถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ราคาของ Isuzu MPV 2025 ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.1 ถึง 1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก สำหรับใครที่กำลังมองหารถ MPV ที่ให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งาน Isuzu MPV 2025 ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ Isuzu MPV 2025 คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆในอนาคต สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ